You2Play ชอบเหมือนกันค่ะ ก็คือจากเพลงแรกก็มีแรปเราก็ติดใจเหมือนกันมาเพลงนี้ต่อเลย
อืม อืมใช่อ๋อ
อนาคตแรปเปอร์สาว
แรปเปอร์สาว เออ อ่ะถ้า MV ต่อไปเรื่องได้อยากจะไปถ่ายที่ไหนอีก
สตูดิโอค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ข้าวปัณฐญาศิลปินจากค่าย yousaywatt ค่ะ
ฮ่าเบื่อจัง อยากหาอะไรทำไม่รู้ว่าเธอคิดออกไหมนะ ก็ฉันแค่อยากชวน Let's have some fun มาเล่นสนุกกันไหมคะ
คราวนี้เราก็ได้เจอกันเป็นครั้งที่สองแล้วระหืว่างซิงเกิลแรกเนาะใช่ก็ชอบ
อ ม ฉันก็ชอบสักที
ชอบสักทีเออ
แล้วก็เพลงนี้ค่ะ
อืม
ลองคุยกันมั้ย 3 Days Trial ค่ะ
อ่า ก็ตอนแรกเราเจอกันที่ซิงเกิลแรกเนาะใช่ก็ชอบสักทีตอนนี้ซิงเกิลสองแล้วอยากรู้ว่าระหว่างที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ยไปทำอะไรมาบ้าง
ก็มีหลายอย่างมากเลยค่ะ ก็คือจริงๆ ช่วงนั้นก็เตรียมตัวออกซิงเกิลที่ 2 ด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนแบบมีหลายๆ อย่าง มี plan ต่างๆอะไรที่ก็ว่ากำลังจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงว่าก็มีการเดินสายโปรโมทตั้งแต่ซิงเกิลที่
อืม
1 ก็คือมาหา You2Play ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่าใช
แล้วก็ตอนนี้ก็มาถึง
่
process ซิงเกิลที่ 2 ก็มาหาอีกแล้วค่ะ เย้
หวังว่าจะมีได้เจอกันอีกในตอนซิงเกิลต่อไปเออ10 ครั้งเจอกันไปเลยยาวๆ
10 ซิงเกิลก็จะมา 10 เลยค่ะเออ
<laughs> เอาทีนี้ ล่าสุดอย่างที่บอกเนาะเราปล่อยเพลงที่สองแล้วไหนเล่าถึงเพลงนี้หน่อยชื่อเพลงอะไรคะ
ชื่อเพลงว่าลองคุยกันมั้ย 3 Days Trial ค่ะ
อืม
เป็นเพลงป๊อปค่ะ ฟังสบายๆ แล้วก็มีท่อน bossa ก็จะมีท่อนที่เป็นแบบว่า jungle trap อะไรอย่างเงี้ย คือจังหวะหลากหลายดีไซน์ดนตรีมีเยอะมากๆ
อืม
ในเพลงนี้ค่ะ ได้พี่เบนลัสบอย แล้วก็พี่เอิร์ธภัทรดาวีค่ะ
อืม
มาช่วยเขียนเนื้อร้องในท่อน bossa ด้วย
อ่าเป็นไงทำงานกับพี่ๆเขา
พี่ๆน่ารักมากค่ะ คือตั้งแต่บรรยากาศในห้องอัดก็ได้มีการพูดคุยกัน แล้วก็ได้มีการแบบว่าเหมือนพี่เขาก็แนะนำข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าให้
อืม
แบบให้แสดงความเป็นตัวเองได้เต็มที่ใส่เข้าไปในเพลงเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่แบบเพลงนี้ก่อนที่ข้าวจะต้องร้องเอง
อื ม
พี่เอิร์ธก็เป็น demo ร้องให้ข้าวก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็แบบยิ่งตื่นเต้นเข้าไปอีกค่ะ
แบบได้ฟังเสียงพี่เอิร์ธในเวอร์ชันเพลงของตัวเอง
ใช่เพลงตัวเอง
เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมาก
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้เพลงเนี้ยพูดถึงอะไร
เพลงนี้ก็เป็นเพลงแทนตัวคนที่เรารู้สึกว่าแอบชอบอะไรเงี้ย เหมือนแบบลองชวนเขาอะมาลองคุยหรือว่ามาลองรู้จักเรียนรู้กันดูอะไรอย่างเงี้ย
อ
feel เหมือนืเราโหลดแอปมาทดลองใช้
ม
3 วัน
อ่า
ถ้าชอบก็ไปต่อเล
3 days แล้วโอเค
ย
เอาแล้วอย่างเงี้ยเราเคยมีประสบการณ์แบบ ลองคุยดูไหม
จริงๆคิดว่าประสบการณ์ในเพลงเนี้ยน่าจะมีความแบบว่าเอามาจากข้าวนิดนึงด้วยเพราะว่าก่อนหน้าที่ทางพี่เบนแล้วก็ทางพี่ผู้กำกับ
<laughs> พูดได้ไหมเนี่ย อ่า อืม
MV ก็คือพี่เอสใช่ไหมคะจะแบบเริ่มทำใน
อืมอืม
process นั้นอะไรอย่างเงี้ยได้มีการคุยกับข้าวก่อนทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆส่วนตัวข้าวอะรู้สึกว่าเป็นคนที่เวลาจะชอบใครใช่ไหมคะไม่ได้ชอบจาก
อืม อืมอืม
first impression แต่ว่า
อ่า
จะต้องลองคุยดูก่อนจะต้องแบบเฮ้ยลองรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยใช่เพื่อจะได้รู้ว่าแบบเออเนี่ยเราเข้ากันหรือเปล่าหรือว่าเราแบบ
ต้องศึกษา
match กันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อืม
มอย่างนี้เรามีคำแนะนำสำหรับคนที่แบบอยากลองคุยอะไรอย่างเงี้ยไหมถ้าเกิดอ่ะสมมติว่าเราอยากคุยกับคนคนหนึ่งเนี้ยเราชอบคนเนี้ยเราต้องทำยังไงบ้าง
มี ง่ายมากค่ะวิธีการก็คือจริงๆแล้วแบบเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราไม่กล้าทักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือว่าถ้าทักไปแบบตรงๆเนี่ยมันจะแบบตรงเกินไปหรือเปล่าบางคนก็ไม่กล้าใช่ไหมคะมีวิธีก็คือการส่งเพลงค่ะไปขอเขาแบบอ้อมๆก็จริงๆชื่อเพลงนี้ก็คือลองคุยกันไหมจะอาจจะแบบว่าทักหาไปแชทคนที่เราชอบใช่ไหมคะส่งเพลงนี้ไปให้เขางงว่าเฮ้ยมันคืออะไรอันนี้คือชื่อเพลงหมายความว่าอะไรหรือเปล่าหรือแค่เพลงนี้เพราะดีให้ฟังให้เขาไปคิดเองอันนี้ก็เหมือน
อืม อืม อ๋ออุ๊ย ซึ่งเพลงนั้นก็ อ่า เอ๊ะ
feel เป็นการเปิดทางให้เราแล้วเหมือนกัน
อ่าเอาแล้วอยากรู้ มีเพลงเนี้ยมันมีท่อนแรปด้วยเราได้ลองแรปด้วยใช่ไหม
ใช่ ร้องเหมือนเดิมค่ะนี่ก็คือเป็นท่อนอีกท่อนหนึ่งเลยในเพลงด้วย
อืม อืมติดใจไหมติดใจไหม
ชอบเหมือนกันค่ะก็คือจากเพลงแรกก็มีแรปเราก็ติดใจเหมือนกันมาเพลงนี้ต่อเลย
อืม อืมใช่อ๋อ แสดงว่าจากเพลงนั้นมาเพลงนี้เราติดใจละเริ่มติดใจละหรือว่าจะเป็นอนาคต
อนาคตแรปเปอร์สาว
แรปเปอร์สาว <laughs> เออ ไปทางแรปตอนนี้เป็นสีชมพูใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเป็นสีชมพู
ต่อไปจะอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อ แล้วก็เป็นสีชมพูในแบบที่แบบ
ร็อก
เออเราเริ่มมีความเท่เรา cool ขึ้นเออ่
คูลๆนะคะใช
เราจะเป็นแบบสาวแรปแบบน่ารักน่ารัก
อ่า
ก็สามารถเป็นได้เออ
เดี๋ยวน่าจะเห็นน่าจะได้เห็นอีกหลายมุมค่ะว่าเป็นยังไง
อืเพิ่งซิงเกิลที่สองเองใช่ไหมแล้วเออเพลงเนี้ยก็ได้เหมือนที่เล่าให้ฟังว่ามีหลายสไตล์ในเพลงเดียวกัน
ใช่ ใช่ค่ะก็ต้องให้เครดิตพี่เบนลัสค่ะที่แบบเป็นแบบ Exclusive Producer เลย
อืมถามถึง MV บ้าง MV นี้มีความสดใสเหมือนเดิมเนาะเป็นตัวเราดีอ่ะวันถ่าย MV เป็นไงบ้างคะ
ก็จากที่เห็นใน MV ก็คือ
<laughs>
ร้อนมากเพราะด้วยความที่ถ่ายที่ทะเลเนาะ
อืม
บรรยากาศก็คือทะเลแล้วก็แดดตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำเลยก็อยู่ทั้งวันซึ่งก็จริงๆสนุกอะค่ะสนุกมากแล้วก็มันให้
อืม
feel บรรยากาศแบบตามที่แบบตาม ref เลยว่าเราแบบมาติดเกาะร้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าเราติดกับใครเราติดกับใครนี่พระเอก
ติดกับพระเอก MV ค่ะก็คือสิ่งที่ทุกคนแบบว่าเป็นคนที่ทุกคนพูดถึงกันเยอะมากก็คือพี่โอมธิภากรค่ะนักแสดงจาก GMMTV
เออ อื แล้วเป็นไงได้เล่นกับพี่โอม
ตอนแรกก็เขินค่ะแบบว่ามีฉากต้องจ้องตากันเยอะมาก
เออเห็นไหมมันแบบดูกันต้องใกล้กันเนาะ
ใช่ มันต้องแบบว่าจ้องตากันใช่ค่ะนิดนึง
แล้วเราเริ่มเอ๊ะคราวที่แล้วเราก็เล่นเราเล่นกับพระเอกวีไหมนะ
เพลง MV เหมือนกันค่ะใช่แต่ว่าอันนั้นน่าจะแตกต่างกันเพราะว่าอันนั้นจะเป็นแบบเส้นเรื่องเบาๆ
อืม อ๋อโอ้เพราะแค่ชอบไง
ใช่ ใช่เส้นเรื่องเบาๆแล้วก็เน้นแบบลาย lip sync เป็นหลักแต่ว่าพออันนี้ทั้งเรื่องเป็นเส้นเรื่องหมดเลยค่ะเราดำเนินตั้งแต่ฉากแรก
อืมมีเรื่องราว อยากรู้ว่าวันนั้นนะมันมีแบบ moment อะไรน่ารักน่ารักหรือว่าแบบตลกตลกมาเล่าให้ฟังไหมวันที่ถ่าย MV
อืมก็จะมี feel แบบว่าก่อนที่จะแบบมีฉากหนึ่งที่จะเป็นฉากที่มันต้องให้ feel เหมือนติดเกาะใช่ไหมคะแล้วคือตรงนั้นก็คือเป็นส่วนที่เหมือนแบบว่ากว่าที่จะเข้าไปได้มันลึกมากแล้วก็แบบต้องใช้โดรนถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาจะเดินปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น
อืม
feel หินขรุขระที่พื้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีน้ำทะเลเราสามารถร่วงได้ทุกเมื่อถ้าเราไม่ระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีกระบองเพชรข้างๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะล้มได้ตลอดเลยแล้วก็พื้นมันมีความแบบไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเอาจริงๆเข้ารู้สึกสนุกนะคะตอนเดินเข้าไปเพราะว่ามันแบบผจญภัยดี
อืมความทรายความอะไร เหมือนมาผจญภัยที่เกาะจ่ริงๆถ้าเลือกได้อยากอ่ะถ้า
<laughs> ใช ค่ะ ค่ะ
MV ต่อไปเลือกได้อยากจะไปถ่ายที่ไหนอีก
สตูดิโอค่ะ
แบบใหม่
จริงค่ะ
ก็คือเราจะ
ในสตูละกัน
ในสตูไม่ร้อนไม่
พอแล้วเอาดอ
แดดไม่อะไรทั้งนั้นอย่างนี้เรา plan นี้เรามีทำอะไรอีกไหมนอกจากเพลงนี้
ค่ะก็มี plan เกี่ยวกับแบบโปรหลายๆโปรเจกต์มากๆค่ะในปีนี้ที่คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องรอติดตาม
อืม
อืม
กำลังเราค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
จริงๆเพราะว่าเรื่องเอ๊ะหรือว่าเพลงต่อไปเราจะเริ่มสมหวังแล้ว
ไม่แน่หรือเปล่าหรือจะอกหักไหมหรือยังไง
เออเพราะหรือจะว่าจากแบบความรักแบบน่ารักน่ารักแบบ
อ่า
เอ้ยชอบเริ่มแอบชอบปุ๊บไปลองคุย
ต้องสมหวังแล้วไหม
เออแล้วพอสมหวังเอ๊ะจะสมหวังหรือว่าจะเศร้าหรือยังไงเออ
เออ ยังไง ซึ่ง MV นี้ก็ไม่รู้นะคะว่าตอนท้ายจะสมหวังหรือเปล่าด้วย
อืมต้องไปดูอีกเออ
ก็ต้องรอไปดูตอนท้าย
อะไรอย่างงี้ มาเจอกับ You2Play ทั้งทีอยากฟังเพลงเนี้ยแบบสดๆหน่อย
ได้ค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นอยากให้น้องข้าวฝากเราจะไปฟังเพลงนี้หรือว่าดู MV นี้ได้ที่ไหนแล้วติดตามน้องข้าวได้ที่ไหนบ้าง
ได้ค่ะ ก็อยากจะฝากชาว You2Play ทุกๆคนนะคะ เข้าไปติดตามฟังเพลงล่าสุดของข้าวเลยนะคะ ลองคุยกันมั้ย 3 Days Trial นะคะ ตอนนี้รับชม MV เต็มๆได้แล้วที่ช่อง YouTube yousaywatt นะคะ แล้วก็ฟังได้แล้วทุก streaming platform เลย แล้วก็ถ้าอยากติดตามช่องทางข้าวส่วนตัวนะคะ ก็ search ไปเลยได้ทุกแพลตฟอร์มนะคะ ชื่อเดียวกันหมดเลย Khawwaiii ค่ะ KHAWWAI 3 ตัวค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันเนาะ
คิดว่าเราน่ะเข้ากันดีนะ เห็นว่าเธอก็ว่างอยู่ แต่ใจมาทดลองก่อน ไม่ลองดูก็ไม่รู้
แค่อยากให้เธอได้ try me อะไรที่แฟนกันเขาทำลองดู ฉันนะแค่อยากรู้เหมือนกัน มาลองท แบบนั้นแบบคนที่เขารักกันดู อยากให้เธอได้ try me ลองคุยแบบไม่ต้องชัดเจน